ซ่อมได้ ลมเมื่อคืนก็แรงแกเนาะ
ลูกหลายถ้าแม่ทำแม่ไม่ไหวหวาน5 โมงลงไปบ้าน
เชือกมัน
เตรียมเครื่องมือมาพร้อมแล้วนี่
ก่อน มันดกโพดดกโพด้วยเราล้มกันแรงโพดนัว พริกยายหนาดกเกินจักสูตรไหน <laughs> มีการบอกไปถามเขาก็หวงสูตรเขาบอกไม่ถูก
เขาบอกไม่ถูกมันหลายอย่าง
ยายหนาก็รอสักหลายกษัตริย์ ยาขาเพียอู้ก็หลายอย่างจ้ะ ซาร่ายาขายุงวะน่ะยาขาแมลง
ซื้อเขาว่าซาลาพริกเขาร่วงเขาหายร่วง
นี่
ก็ไปซื้อซาลามาอีก
ยาขาปูอีกแล้วก็อู้หลายอย่างจ้ะบอกไม่ถูกหรอกจ้ะ
แต่ทั้งยาฆ่าปูทั้งแต่โคลิดอน
โกลิดอน
ฮอร์โมน
หัวกะโสหัวกะโหลก
บอกไปถูก
บอกไม่ถูกว่าอันไหนมันจะ
จะอันไหนมันจะดีไม่จับรัดไม่ได้
ดีดีแต่ว่า พริกแบบ ดอกใหม่ก็ขึ้นไหมอีกจ้ะนั่นน่ะ
มียาบำรุงด้วย
ดูอะ
บำรุงเสริมอาหารอีก
หลายเกิน
200
ยาบำรุงเสริมอาหาร ปุ๋ย8 24 24บอกไม่ถูกเนี่ยนะด้วย
อ้าวแล้วมันไม่อยู่หรอ
ไม่รู้แล้ว พริกดกกินจ้ะโบกโอ้ย ปลูกครั้งแรกของยายหนาได้ผลอยู่จ้ะ ต้นเล็กต้นน้อยนี่ก็โอ้ย
หัดปลูก ดูใน YouTube
super hot ยายหนาดู YouTube มีประโยชน์ super hot ยายหนาจ้ะเนี่ย ดูว่า ดกแก
เอ้ามันตีมเห็นแน่นอ๋อคงจะมันแข็ง
เอาให้ได้ ช่วยชีวิตมันก่อนเมื่อคืนนี้ก็แรง ลมแรง
แรงไหมทางบ้านดู
แรงมากเมื่อคืน
ทั้งหมดก็แรง
ไหน
บ้านเขาน่ะ
ไม่ใช่หนูไม่ได้ไลฟ์สด <laughs> ยายหนาคิดว่าไลฟ์สด
เฮ้ยตีถูกหน่อยพริก